สวัสดีค่ะพี่น้องเพื่อนๆค่ะ Bonjour mes amis français, ça va? Moi ça va, merci. Aujourd'hui je travaille pas, je viens promener un peu à la plage. Après-midi. Il fait pas très beau, il y a du vent. Tout à l'heure il pleuvait un peu. <laughs> Voilà. มาพี่น้อง มาทักทายสบายดีกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะมื้อนี้ยายศิริพรหยุดงานกันเลย ถือโอกาสมาทะเลพี่น้อง เพราะว่าตอนแรกว่าสิมาว่ายน้ำนั่นล่ะที่นี่อากาศบ่ดี ฝนตกก็เลยบ่มาโทรชวนมัวเขาก็เลยบ่มานำพี่น้อง ก็เลยมาผู้เดียวพอดีมาเอาของ บ้านเพื่อนนำเพราะว่าเพื่อนมาจากเมืองไทยเพื่อนเอาอุปกรณ์มาฝากก็เลยแวะไปเอาเลยมาทะเลจักหน่อยพอได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งได้เปลี่ยนบรรยากาศแน่นอนพี่น้องเนาะ บ่แม่นว่ามีแต่ไปเฮ็ดงานเฮ็ดนั่นงานสิหลายนะมีวันหยุดก็มา เปลี่ยนวิวด้านหลังมั่ง <laughs> ชมวิวทะเลไปจากเขาพี่น้องเนาะแม่นบ่พอได้มี แนวรายงานหัวหน้า <laughs> ไปพี่น้องบ่หลายห้างชมวิวสวยๆจากเขาเนาะพี่น้องเนาะ พูนน่ะเห็นบ่จ๊ะ ทะเลบ้านดอนนะคะ พี่น้องค่ะทะเลบ้านดอนภาคใต้ของฝรั่งเศสเด้อค่ะเด้อบ่ วันนี้ลมชิวๆแต่บ่ฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าฝนตกมีลมน้ำมีคลื่นจักหน่อย ว่าสิเอาชุดว่ายน้ำมาก็เลยบ่ได้เอามาดอกพี่น้องนะคะลมว่าลมลม ลมวือๆอยู่จ้ะ วันนี้อากาศไม่จ้าปานใดเด้อพี่น้องเด้อแต่ก็ฮ้อนเด้ฮ้อนนะจ๊ะคนก็บ่หลายทะเลก็บ่หลายปานใดนะคะพี่น้อง สิแบบว่าอากาศฝนตกนะ ปันอยู่เมืองไทยเอารถพี่น้องเอ้ยฝนตกดี ฝรั่งเศสปีนี้เห็ดคือสิออกหลายดอกคือเห็นบ่ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปยายศิริพรเอาลงคลิปเห็ดนะคะก็สิเป็นนั่นเห็ดเดือนธันวาคมปีที่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะ เอาชมวิวไปพร้อมฟังไปพร้อมพี่น้อง เอาเว้าไปเนาะพี่น้องเนาะเออแม่ลำผิดขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อเออเฮ็ดอีกแบบฟอร์มหนึงว่าเจ้าของเฮ็ดอันเอาลงทางนี้ว่าซั่น <laughs> เงินไหล โอ้ยเนาะนี่ล่ะพี่น้องชิวๆเนาะค่ะเนาะ ตามนี่ล่ะเออเอาแบบว่าสบายๆหน้าร้อนแล้วก็ จักหน่อยก็สิได้มาเล่นน้ำทะเลดอกพี่น้องอากาศร้อนเลิกงานแล้วก็อยากลงเล่นน้ำเพราะว่ามันร้อน คันฝรั่งเศสคันร้อนร้อนหลายดีเด้อพี่น้อง พวกเจ้าอย่าว่าแต่เมืองไทยเด้ออันฝนตกนะอยู่นี่ก็ฝนตกดีคือกันปีนี้เห็ดคือสิหลาย เห็ดคือสิหลายเพราะว่าฝนตกแล้วดินมันเปียกดีนะ เพราะว่าปีกายนี่อัน เห็ดออกซ่าเออเห็ดออกเดือนธันวาพุ่น รออันกลางเดือนธันวาพุ่นยายศิริพรได้เก็บเห็ดเทื่อเดียวก็ได้ขึ้นไปปารีสได้กลับเมืองไทยพี่น้องก็เลยบ่ได้เก็บเห็ด นี่ล่ะปีนี้ก็คือสิได้เก็บอยู่ดอกคือ แต่ว่าก็สิกลับเมืองไทยอีกก็คือสิบ่ได้เก็บหลายปานใดดอก <laughs> คันเห็ดออกก่อนหน้าก็สิได้เก็บหลายอยู่ คันออกจังปีที่แล้วนั่นคือสิบ่ได้เก็บหลายพี่น้อง ก็สิประมาณนั้นแม่นบ่ เออเว้าสู่ฟัง นั่นแหละ ก็สิอยากกลับไปเมืองไทยคือว่าล่ะพี่น้องตั๋วเตอก็เตรียมเรียบร้อยแล้ว รอถึงวันจะบินเท่านั้นนะพี่น้องนะ อีก 5 เดือนกว่าๆพี่น้อง เดือนธันวายายศิริพรก็ชิวๆแล้วเด้อค่ะเด้อกลับเมืองไทยก็ไปชิวๆซื้อดอก มีเงินมีคำดอก เพราะว่าหยุดตั้ง 2 เดือนอยู่เมืองนอกก็สิอยู่ซื่อๆก็เลยถือโอกาสไปเที่ยวบ้านเฮาไปหากินข้าวกินน้ำแนวแซ่บบ้านเฮาพี่น้อง โอเคเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะบ่ได้เอาอัน อันก็ ขากล้องมาก็เลยถือเอาปวดแขน <laughs> โอเคพี่น้องค่ะซ้ำนี่เลยเด้อพอชิวๆไปเออบ่ได้ซีเรียสคลิปยาวหลายหมู่สีขานเบิ่ง โอเคนะคะเนาะขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะเด้อ คอมเมนต์ไว้เด้อใต้คลิปว่าอยากเบิ่งหยังอยากเฮ็ดหยังสิตอบให้สิเฮ็ดให้เด้อค่ะเด้อพี่น้อง FC ทั้งหลายขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะพี่น้องค่ะบ๊ายบาย ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า ความสุขอยู่ที่เรานะคะ พี่น้อง เลือกที่จะทำเลือกที่จะอยู่เลือกที่จะเป็นนะคะ สวยไหมคะทุกคนไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ